สวัสดีค่ะ ชื่อลาวัลย์โกศยกานนท์ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น และฉันสัมผัสได้ในในระหว่างการเข้าคอร์สอบรม ศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจริง พลังแห่งการชำระล้าง ที่บ่อพลอยรุ่นที่ สามสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในชั่วโมงแห่งการชำระล้างครั้งนั้นน่ะนะคะ มีอาจารย์จิตอาสากล่าวนำให้บรรดาผู้เข้าอบรม ร่วมพลังนั่งสมาธิโดยใช้สี่คำมหัศจรรย์ ขอโทษโปรดให้อภัยขอบคุณฉันรักคุณ เพื่อเป็นการขอโทษคนที่มีความสัมพันธ์กับเรา คนที่อยู่แวดล้อมตัวเรา เริ่มด้วยการ ให้ฟังเพลงสากล เพลงไทยที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรัก ที่พ่อแม่มีต่อเรา ความรักของเพื่อน เพื่อนร่วมโลกที่มีให้แก่กัน ฟังเพลงก็เริ่มรู้สึกรับรู้ในพลังแห่งความรัก ความปรารถนาดี ความเอื้ออาทร ความคิดถึง ความห่วงใยที่มีต่อกันและกัน ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ มีสมาธิ ด้วยน้ำเสียงของอาจารย์ที่ชวนให้เรารู้สึกปิติซาบซึ้ง ตื้นตัน จนน้ำตาไหลพราก มิอาจกล้ำกลืนไว้ได้ ขณะที่อาจารย์กล่าวนำเพื่อเราขอโทษ ขอบคุณและบอกรักพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง บุคคลอันเป็นที่รัก แล้วแต่ใครต้องการจะขอโทษหรือขอบคุณผู้ใดเป็นพิเศษ ในโอกาสนี้ ฉันเองก็พยายามตั้งสติรวบรวมสมาธิ เพื่อเอ่ยขอโทษในใจในบรรยากาศที่มีความสงบนี้ให้เป็นพลังส่งไปยังพ่อแม่ พี่น้อง ญาติมิตรบุคคลอันเป็นที่รัก เพราะเวลาที่ผ่านมาเราอาจเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ โดยการกระทำนั้นอาจมีทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ตัวหรือไม่ตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ฉันขอโทษโปรดให้อภัยที่ได้ล่วงเกินทุกคน ผลจาก การใช้พลังสมาธิเพื่อขอโทษขออภัยบุคคลดังกล่าวข้างต้น ในวันนั้นน่ะนะคะ หลังจากจบชั่วโมงแล้ว นี่คือสิ่งที่ฉันรับรู้และสัมผัสได้ ฉันได้รับโทรศัพท์จากแม่ แม่โทรมาคุยด้วย ก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าแม่เนี่ยไม่ค่อยโทรหา พอช่วงบ่าย ก็ยังได้รับโทรศัพท์จากพี่เขย อันนี้ก็แปลกใจขึ้น แต่รับรู้ได้ว่าเขาเป็นห่วงเราอยู่ และพีคที่สุด ช่วงค่ำก็ได้รับโทรศัพท์จากน้องสาว ที่มีศักดิ์เป็นลูกผู้น้อง เธอแจ้งว่าจะมาหาฉันที่บ่อพลอย เธออยู่อำเภอไทรโยคที่ไกลจากบ่อพลอยพอสมควร และเธอก็มาจริงๆรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง เมื่อมีโอกาสก็คุยกับน้อง ในภายหลัง เธอก็เล่าว่า ประมาณใกล้เที่ยงปุ๋ย ปุ๋ยเป็นชื่อของเธอนะคะ รู้สึกคิดถึงพี่อยากจะไปหาทั้งๆที่ปุ๋ยไม่เคยคิดมาก่อน เพราะระยะทางก็ไกลแล้วไม่ ค่อยมีเวลามาก แต่อยู่ๆปุ๋ยก็ตัดสินใจจะไป แล้วก็ลุกขึ้นหยิบกุญแจรถโดยไม่คิดว่าอยู่ในชุด อะไร แล้วก็ขับรถไป ซึ่งปกติน้องคนนี้เป็นคนที่รักสวยรักงาม ออกไปไหนก็ต้องดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนิดนึงก่อน เวลาที่เธอพูดถึงคือชั่วโมงแห่งการชำระล้างที่พวกเรา นั่งทำสมาธิโดยการใช้สีคำมหัศจรรย์นั่นเอง อาจจะเป็นเพราะเราสองคนมีความรู้สึกผิดร่วมกันต่างพบความไม่สบายใจ เมื่อต่างต้องกำจัด สิ่งที่รู้สึกไม่สบายใจ พลังจิต ที่บริสุทธิ์ รู้สึกตัวรู้สึกผิดต้องการขอโทษของฉันก็สามารถส่งไปถึงเธอได้แบบจูนกันติดทันที สาเหตุ ที่มีเรื่องที่รู้สึกไม่สบายใจขุ่นข้องหมองใจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้นะคะ เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉันมีโอกาสได้ไปเที่ยวหลวงพระบางกับน้องสาวคนนี้หลายวันจนวันสุดท้ายของทริป เรามาพักกันที่เวียงจันทร์อีก หนึ่งคืน เพื่อนร่วมเดินทางคนอื่นๆก็ทยอยกลับกรุงเทพมีฉันกับน้องสามีภรรยาอีกคู่เพื่อนอีกคนที่อยู่เป็นเพื่อนคอยดูแลสมาชิกที่ขาดหายไปห้าคน ที่ยังอยู่ก็ออกจากเงียบๆเมื่อเข้าที่พักกันตอนบ่ายน้องก็จะบอกว่าจะออกไปหากาแฟดื่มและถ่ายรูปเล่นฉันก็นอนพักอยู่ในห้องคนเดียวจนมืดค่ำก็ยังไม่มีวี่แววว่าน้องสาวจะกลับมาที่พัก ฉันติดต่อไม่ได้รู้สึกกังวล ไม่กล้าแม้แต่จะแง้มเปิดประตูออกไปดูโรงแรมก็ค่อนข้างเงียบ ก็เกิดการจินตนาการสารพัดซึ่งเป็นโรคส่วนตัวของฉันยามอยู่คนเดียว ในสถานที่ไม่คุ้นชินต่างบ้านต่างเมืองกลัวกังวลใจ ว้าวุ่นหงุดหงิดกลายเป็นความโกรธ เมื่อเธอกลับมาประมาณทุ่มครึ่งจึงปล่อยเคาะประตูหลายครั้งเมื่อเข้ามาแล้วฉันเลยต่อว่าเธอพยายามชี้แจงบอกเล่าแต่ไม่ได้ทำให้อารมณ์ฉันดีขึ้นโกรธจนเห็นช้างตัวเท่าหมู ปกติไม่ได้โกรธใครนานสรุปแล้วคืนนั้น กระส่ายกระสับ นอนไม่หลับกันเช้าขึ้นก็รู้สึกไม่สดชื่นแจ่มใสเท่าที่ควรฉันออกไปทานข้าวโดยไม่ชวนไม่บอกน้องไม่พูดไม่คุยหน้าตาก็คงจะบูดบึ้งจนน้องไม่เข้าใกล้เมื่อถึงเวลาเช็คเอาท์จากที่พักเพื่อเดินทางกลับฝั่งไทยทุกคนก็พากันถามเธอติดต่อหาจนฉันรู้สึกเกรงใจ แล้วก็ละอายคู่สามีภรรยาที่จัดว่าเป็นผู้ใหญ่ในทริปนั้นโดยที่ฉันเป็นผู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนอย่างไรในที่สุด ก็ทราบว่าเธอเนี่ยกลับกรุงเทพไปแล้ว ต่อมาภายหลังเมื่อฉันติดต่อพูดคุยกับน้องได้แล้วจึงทราบว่าเธอติดโควิดแล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเหตุให้เธอรีบกลับไปโดยไม่ล่ำลา จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเมื่อได้มาอ่านคัมภีร์จึงเข้าใจ เหตุที่เกิดขึ้นจนทำให้ขุ่นข้องหมองใจไม่สบาย อกสบายใจเพราะเราต่างขาดการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ทั้งห้าข้อที่สอง คือมีความเคารพยำเกรงอยู่เสมอ และจากเนื้อหาคติธรรมคัมภีร์บทที่สิบที่กล่าวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตนเป็นผู้ก่อทั้งสิ้นหากกล่าวว่าผู้อื่นเป็นผู้ก่อก็เป็นความเท็จปรักปรำผู้อื่นข้อนี้ก็สนับสนุนถึงสาเหตุที่ทำให้เราต้องโกรธเคืองกัน อารมณ์เสียหงุดหงิดก็จะตรงกับเนื้อหาในคัมภีร์บทที่สิบที่บอกว่า สงบนิ่งได้ไหม รอบรู้และเข้าใจอ่อนน้อมได้ไหม การเข้า อบรมในครั้งที่สองนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าเริ่มมีพัฒนาการการนำเนื้อหาในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อพัฒนาจิตใจของตนเองให้อยู่ดีมีความสุขให้ดีขึ้นได้อีกระดับหนึ่ง โดยที่ อาจจะ ไม่ลืมเอ่ย สี่คำมหัศจรรย์ขอโทษโปรดให้อภัยขอบคุณฉันรักคุณที่ออกมาจากใจอยู่เสมอ ในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าผู้นำคัมภีร์เต้าเต๋อจิงมาเผยแพร่เขียนเทคนิคการประยุกต์ใช้เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตได้จริง ขอบพระคุณคณะวิทยากรทุกท่านที่ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วยความสมัครใจ เสียสละอดทนและเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้แก่สมาชิกและบุคคลทั่วไปอีกด้วยนะคะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน ที่กรุณ ที่กรุณารับฟังสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณพี่ลาวัลย์โกไสยกานนท์นะคะ ที่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้พวกเราได้รับฟังนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวทำนองนี้ดิฉันก็คิดว่าหลายๆครอบครัวนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา เป็นอาจจะเป็นเรื่องปกติเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นคติเตือนใจกับเรานะคะว่าการบ่มเพาะห้าเมล็ดพันธุ์อยู่เสมอจะทำให้ชีวิตของเราราบรื่น แล้วก็สิ่งที่ทำให้พี่ลาวัลย์ได้ผลดีนะคะ ดีมากๆในการที่เอ่อสื่อจิตถึงบุคคลต่างๆเนี่ย เป็นเพราะว่าท่านเนี่ยพูดด้วยความรู้สึกที่จริงใจที่อยากจะกล่าวสี่คำมหัศจรรย์นี้จริงๆก็คือคำว่าขอโทษ โปรดให้อภัย ขอบคุณ ฉันรักคุณจริงๆนะคะ ทำให้เอ่อท่านสามารถชำระล้างนะคะ ความสัมพันธ์กับบุคคลอันเป็นที่รักต่างๆนะคะ อ่า ได้อย่าง เขาเรียกว่าท่านบอกว่าพีคสุดนะคะ ที่แบบว่าถึงขนาดว่าน้องปุ๋ยเนี่ยขับรถมาหาเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็เอ่ออีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งเตือนใจเราได้อย่างดี ก็คือการศึกษาคัมภีร์เต้าเต๋อจิงนะคะ ในคัมภีร์บทที่สิบ คติธรรมข้อที่เจ็ด บอกเราว่า เคราะห์ดีเคราะห์ร้าย โชคและภัยชั่วชีวิตของเราทุกคนตนเป็นผู้ก่อทั้งสิ้น หากกล่าวว่าผู้อื่นเป็นผู้ก่อแล้วก็เป็นความเท็จและปรักปรำผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเอ่อเราได้สร้างนะคะ อุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตที่เป็นอุปสรรคทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นทุกข์ทางจิตวิญญาณนะคะ เรานั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นผู้ปลดปล่อยกรงขังนี้ออกจากจิตวิญญาณของเราเช่นกันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ลาวัลย์ด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีกับท่านที่ การที่มาศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิงนะคะ ยิ่งมาศึกษาก็ยิ่งทำให้สามารถจับหลักได้นะคะ ว่าจะนำเอาเอ่อการศึกษาคัมภีร์เต้าเต๋อจิงเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับเรื่องต่างๆในชีวิตได้อย่างไร เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่พี่เขามักจะพูดเสมอว่า คือเขาจะมีความกังวลในเรื่องต่างๆนะคะ พอได้เปิดคัมภีร์เต้าเต๋อจิงเนี่ย ท่านได้รับคำตอบแล้วก็พลัง แล้วก็ทำให้ท่านเอ่อรู้ทิศทางว่าจะจัดการกับความคิดของตัวเองอย่างไร แล้วก็จะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้ชีวิตตัวเองเนี่ยเอ่อจิตใจผ่อนคลายสบาย แล้วก็มีความสุขนะคะ จากการที่ท่านเป็นคนที่นอนหลับยาก เห็นที่ครั้งแรกที่ได้พบกันนะคะ ท่านบอกว่าบางคืนเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่ได้นอนเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ ก็ยินดีกับท่านด้วย